วันนี้เราจะมารีวิว mini bike สุดจี๊ดนะครับ กับ HONDA GROM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ให้ความเท่ล้ำทันสมัย
แต่ที่เป็นจุดเด่นของรถคันนี้นั่นก็คือน็อตหกจุดข้างตัวรถทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถถอดแต่งได้หลายอย่าง เพราะรถคันนี้นะครับ ทางศูนย์เนี่ยเอาให้ชุดแต่งมาถึง สาม แบบด้วยกันทั้ง Adventure ทั้งแบบ motard หรือทั้งแบบ Scrambler และที่สำคัญนะครับ ของแต่งของรถคันนี้ใครที่อยากแต่งเนี่ย ของทางศูนย์เนี่ยของแต่งเขามีให้เลือกเยอะ มาก ๆ เลย
มาต่อที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าของตัวรถเนี่ยเป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นฮาโลเจนอยู่ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล Full แอล ซี ดี แสดงรายละเอียดครบถ้วน บอกทั้งเกียร์ และไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์อีกด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยให้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่ปรับอัตราเร่งใหม่ และมาพร้อมกับชุดเกียร์ที่มีมาให้ถึง ห้า สปีดแล้ว ที่สำคัญนะครับ เรื่องเบรกเนี่ยให้ดิสเบรกแบบลูกสูบคู่ มาพร้อม เอ บี เอส กับ G Sensor ซึ่งเมื่อคุณเบรกนะครับ ตัวชิปอัจฉริยะเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ในตัวที่เราขับขี่ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มี G Sensor นะครับ เป็นตัวรองลงมา กับเบรกที่เขาให้มาเนี่ยที่ไม่มี เอ บี เอส แต่พอใช้งานจริงแล้วนะครับ กับเบรกติดรถที่เขาให้มาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เรื่องการขับขี่นะครับ ด้วยรถที่มีขนาดเล็ก ให้ความคล่องแคล่ว คล่องตัว พลิกรถได้ง่าย ควบคุมรถได้อย่างใจ ด้วยตัวรถที่เบามากๆ กับการใช้งานในเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกเลยทีเดียวล่ะครับ ช่วงล่างของตัวรถก็ถือว่าซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดี ถ้านั่งก็ให้ความสบายไม่ลำบากต่อการขับขี่ ยิ่งความสูงตัวรถเนี่ยหายห่วงได้เลยครับสำหรับคนตัวเล็ก และอีกเรื่องที่ให้ความสบายมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือคลัตช์ของตัวรถเนี่ยมีความนิ่มนวลเอาสุดๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะก็สามารถควบคุมคลัตช์ได้ง่ายมากๆเลย และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับที่ผมสามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และถ้าใครยังมองไม่ออกนะครับว่ารถคันนี้แต่งง่ายขนาดไหน เพียงแค่คุณไข ใส่ เสร็จ เท่านี้เอง ใครที่อยากได้รถที่มีความคล่องตัว เท่เป็นเอกลักษณ์ ไปไหนมาไหนง่ายต่อการขับขี่ กับดีไซน์ที่ปรับได้ตามใจเจ้าของ อยากให้รถเป็นแบบไหน คุณเป็นคนกำหนดได้เลยครับ กับ HONDA GROM คันนี้ สำหรับวันนี้ BIKEGALLERIA สวัสดีครับ